ครับขบวนสองแปดนะครับ
ครับมาครับขบวน
น้ำตกธนบุรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับ
สองแปดครับน้ำตกธนบุรีครับมาครับ
บ่ายสองห้าสิบห้านะครับ
สองแปดตอนนี้ฝนตกครับ ฝนตก
ขบวนสองแปดออก
ครับสองแปดออกกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี ฝนตกหนักเลยนะ
สายปากแรกอ่ามีคนเรียกตัก
เพื่อกั้นลงครับ
สองเจ็ดตักหก
ครับสองขานะครับลงอยู่
แปดไปก่อนทองต่อเลยครับ อ่าลงครับ
เป็น Alsthom นะครับรถจักร
จะอ่านต้อง ครับลงมาก่อนครับ
ครับเป็นเครื่องยนต์แคตเตอร์พิล่านะครับ แล้วเป็นเลขเดิมครับ สี่หนึ่งสามสาม
ครับอันต้องครับมาครับ
สี่หนึ่งสามสามครับ
หนึ่งสามสามครับ ครับผ่านลงมาครับ ผ่านลง
โอ้ยผ่านเรียบร้อยครับ คือกั้นก็ขึ้น สี่ขานะครับ ดับรถก็ผ่านไปได้ ครับฝน ตกนะครับตอนบ่าย รอครับ